สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Meesuk Stories ชอบนิยายแบบนี้กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ นิยายเสียงเรื่อง มีเพียงเราใต้เงารัก เรียบเรียงโดยมีสุข ฉันกลับมาที่นี่หลังจากหายไปนานเป็นสิบปี บ้านไม้สองชั้นหลังนี้อยู่เงียบงันอยู่ปลายถนนเหมือนเดิม สีไม้จางลงเล็กน้อย ต้นลีลาวดีหน้าบ้านยังคงออกดอกสีขาวนวล แต่ทุกอย่างดูเหมือนถูกแช่แข็งไว้ในกาลเวลา เหมือนมันรอให้ใครบางคนกลับมา แม่จากไปแล้ว บ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่มาตลอด แต่ฉันยังจำได้ดีว่าห้องไหนเป็นของใคร และยังจำได้แม่นว่าห้องนอนฝั่งตะวันตกเคยมีคนสำคัญของฉันอยู่ตรงนั้น เขาเคยเป็นเพื่อนบ้าน เคยเป็นคนที่ฉันไว้ใจ และเคยเป็นคนที่ฉันรัก วันนี้บ้านยังคงเงียบอยู่ แต่ทำไมฉันรู้สึกเหมือนไม่ได้อยู่คนเดียว ฉันคิดว่ามันคือความรู้สึก จนกระทั่งฉันเปิดประตูห้องที่ปิดไว้หลายปี และพบว่าหน้าต่างบานหนึ่งเปิดออกเอง ฉันรู้สึกว่ามีบางอย่างรอฉันอยู่ในบ้านหลังนี้ เช้าวันถัดมา ฉันตื่นขึ้นมาท่ามกลางความเงียบ เสียงเดียวที่ได้ยินคือเสียงนาฬิกา ฉันเดินลงมาที่ห้องครัวอย่างเชื่องช้า เปิดหน้าต่างรับแสงแดดเบาๆ แล้วตั้งน้ำไว้ต้มกาแฟ และในวินาทีนั้นเอง ฉันได้กลิ่นหอมบางอย่าง มันไม่ใช่กลิ่นกาแฟ ไม่ใช่กลิ่นดอกไม้ที่ปลูกไว้หน้าบ้าน แต่มันคือกลิ่นหอมที่ฉันจำได้ เป็นกลิ่นน้ำหอมกลิ่นหนึ่งที่คุ้นเคยจนใจเต้น ฉันไม่เคยใช้มัน แต่ใครบางคนเคยใช้มันเสมอ ฉันมองไปรอบห้อง ไม่มีใคร ไม่มีสิ่งผิดปกติ มีเพียงแสงแดดรอดผ่านผ้าม่านบางๆ กับกลิ่นหอมที่ยังคงไม่จาง และในตอนที่ฉันกำลังจะเดินไปที่ห้องนั่งเล่น เสียงเพลงเบาๆ ก็ดังขึ้นจากวิทยุเก่า ทั้งที่ฉันยังไม่ได้เปิดมันเลย คืนนั้นฉันนอนหลับไปอย่างเหนื่อยล้า เหมือนร่างกายต้องปรับตัวกับบ้านหลังนี้ใหม่อีกครั้ง และฉันก็ฝัน ในฝันฉันยืนอยู่กลางสวนหน้าบ้าน มีหมอกบางๆลอยผ่านต้นลีลาวดี และแสงไฟจากหน้าต่างบนบ้านก็เปิดอยู่ ใครบางคนยืนอยู่ตรงนั้น เขาสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวซีด ผมสีน้ำตาลเข้ม ดวงตาเขาจ้องมาที่ฉันเหมือนรู้จักกันดี แต่ฉันจำเขาไม่ได้เลย เขาไม่ได้พูดอะไร แค่ยิ้มและยื่นมือมาให้ฉันช้าๆ และฉันก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงนาฬิกาดัง เหมือนมันจะดังเกินเหตุในเช้าวันนั้น ฉันนั่งนิ่งอยู่นานในความเงียบ แต่ภาพของเขายังไม่หายไปจากใจฉันเลย หลังจากคืนที่ฉันฝันถึงเขา ฉันพยายามไม่คิดมาก แต่ภาพของเขายังวนเวียนอยู่ในหัว เหมือนเขาไม่ได้มาจากความฝัน วันนั้นขณะที่ฉันยืนอยู่หน้ากระจกในห้องน้ำ ฉันรู้สึกเหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลัง ฉันหันกลับไปไม่มีใคร แต่เมื่อฉันหันกลับมาที่กระจกอีกครั้ง ฉันเห็น เขา ยืนอยู่ตรงมุมภาพสะท้อน จ้องมองฉันด้วยดวงตาเดิม รอยยิ้มเดิม และเขาไม่ได้พูดอะไร ฉันขยี้ตาแรงๆ แล้วมองใหม่ ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น มีเพียงฉันคนเดียว หรือบางทีมันอาจไม่ใช่แค่ฉันแล้วก็ได้ หลายวันผ่านไป ฉันเริ่มหลีกเลี่ยงการมองกระจก เพราะกลัวว่าจะเห็นเขาอีก ฉันไม่ได้กลัวว่าเขาจะหลอก แต่กลัวว่าจะเริ่มเชื่อว่าเขามีอยู่จริง เย็นวันหนึ่ง ขณะที่ฝนเริ่มตกเบาๆ ฉันนั่งอ่านหนังสือเงียบๆใต้บันได สายฝนด้านนอกกลบทุกเสียงในบ้าน จนกระทั่งฉันได้ยินเสียงหนึ่ง เป็นเสียงเรียก แผ่วเบา มาจากด้านในผนังไม้ตรงห้องเก็บของใต้บันได เสียงที่ไม่แน่ใจว่าเป็นชื่อของฉัน หรือเพียงเสียงของความเงียบที่หลอกเล่น แต่ฉันรู้สึกว่าเสียงนั้นต้องการให้ฉันเข้าไปข้างใน หลังจากคืนนั้น ฉันตัดสินใจเปิดประตูห้องใต้บันไดในวันถัดมา ซึ่งไม่มีอะไรเลย มีแค่ฝุ่นหนา กล่องของเก่า และกลิ่นอับที่ทำให้หายใจไม่ทั่วท้อง แต่สิ่งหนึ่งที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน คือขวดแก้วเก่าๆใบหนึ่ง ข้างในมีเศษกระดาษพับอยู่ ฉันเปิดออกดู มีข้อความว่า ให้เราจำกันได้ แม้ลมหายใจจะหมดลง ฉันไม่รู้ว่าใครเขียน แต่ลายมือนั้นอ่อนโยน เหมือนใครบางคนรักใครมาก ขวดนั้นฉันเก็บไว้ในห้อง ตั้งแต่ฉันเก็บขวดแก้วใบนั้นไว้ในห้อง ความฝันของฉันก็เปลี่ยนไป มันไม่ได้เป็นแค่เงาเลือนรางอีกต่อไป ฉันเห็นเขาชัดขึ้น เห็นรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และความอบอุ่นบางอย่างที่ฉันไม่เคยรู้สึกจากใครมาก่อน ในฝันฉันไม่ได้อยู่ในบ้านหลังนี้ แต่เป็นที่ที่ฉันไม่เคยเห็น ทุ่งหญ้าโล่งกว้าง มีต้นไม้ใหญ่ และเขานั่งอยู่ใต้ต้นไม้รอฉัน ทุกคืนที่ฝัน ฉันรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน แม้ในความเป็นจริง ฉันจะไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใคร หลังจากฉันฝันถึงเขาซ้ำๆหลายคืน สิ่งแปลกประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้นในโลกความจริง เช้าวันหนึ่ง ฉันตื่นขึ้นมาแล้วพบว่า มีจดหมายหนึ่งสอดอยู่ใต้ประตูห้องนอน ซองเก่าๆสีเหลืองซีด ไม่มีชื่อผู้ส่ง ข้างในเป็นลายมือเดียวกับข้อความในขวดแก้ว มันเขียนแค่ประโยคเดียว เธอจำฉันได้หรือยัง มือฉันสั่น หัวใจเต้นแรง ทั้งที่ฉันไม่รู้จักเขาเลย แต่ข้างในมันบอกว่าฉันเคยรู้จักเขา ในแบบที่ไม่มีใครเข้าใจ หลังจากได้เห็นจดหมายนั้น มีนาหลับไปอย่างกระสับกระส่าย ในฝันเธอกลับมาอยู่ในห้องเดิม แต่ทุกอย่างเงียบผิดปกติ แสงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่าง พร้อมเงาของชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงมุมห้อง เขาไม่พูดอะไร แต่สายตาเต็มไปด้วยความโหยหา ฝันครั้งนี้ไม่เหมือนเคย เขายืนอยู่ตรงนั้น ไม่พูด ไม่ขยับ แต่ฉันกลับรู้สึกเหมือนเขากำลังรอฉันอยู่จริงๆ หลังตื่นจากฝัน มีนาได้ยินเสียงบางอย่างในบ้าน เบาๆ เหมือนคนเดินบนพื้นไม้ และเสียงประตูห้องครัวเปิดเอง เธอเดินลงไปอย่างระแวดระวัง และพบว่าจดหมายอีกฉบับหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะ ครั้งนี้มีข้อความเพียงสั้นๆว่า เราเคยอยู่ที่นี่ด้วยกัน ฉันรู้สึกเหมือนเขาไม่ใช่แค่ฝัน เขาทิ้งบางอย่างไว้ให้ฉันเสมอ แม้ไม่เคยเห็นหน้ากันชัดเจนเลย กลางคืน มีนาเดินไปที่หลังบ้าน ที่นั่น ใต้ต้นไม้ใหญ่ มีผู้ชายคนหนึ่งยืนรอเธออยู่ เธอหยุดยืนเงียบ ทั้งคู่มองหน้ากันนิ่งนาน ก่อนเขาจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนแต่เศร้าว่า เธอยังจำฉันไม่ได้สินะ มีนา เธอเสียชีวิตไปแล้ว มีนายืนนิ่ง ราวกับโลกหยุดหมุน เธอพูดไม่ออก แม้แต่จะหายใจก็ยังลำบาก ในดวงตาเขามีน้ำตา แต่ใบหน้าเต็มไปด้วยความอาทร มีนานั่งอยู่ใต้ต้นไม้กับเขา ใบหน้าซีดเงียบงัน เธอเอื้อมมือแตะแขนเขา สัมผัสได้แค่เพียงบางเบา ชายหนุ่มยิ้มบางๆ ฉันรอวันที่เธอจะจำฉันได้มาตลอด เราเคยอยู่ที่นี่ เคยรักกัน ทันใดนั้น ภาพในหัวของมีนาไหลบ่าเข้ามา เสียงหัวเราะ ภาพจับมือใต้ต้นไม้ เสียงคำสัญญา เธอเคยรักเขาจริงๆ และอีกภาพหนึ่ง เขาคือคนที่ยืนร้องไห้อยู่ตรงหน้าเธอ เมื่อร่างของเธอนิ่งสนิท ภาพของอุบัติเหตุถนนที่เปียกฝน และเงาเขาที่วิ่งเข้ามาหาเธอครั้งสุดท้าย น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เธอถามเสียงเบา แล้วนี่คือที่ไหน เขาตอบว่า ขอบเขตระหว่างโลกของเธอกับของฉัน ฉันยังไม่พร้อม เธอกระซิบ เขายิ้มอย่างอ่อนโยน แต่ฉันรอเธออยู่ที่นี่เสมอ มีนาเดินช้าๆ ตามชายหนุ่มเข้าสู่ห้องหนึ่งภายในบ้านที่เธอไม่เคยเปิดเข้าไปมาก่อน ภายในเต็มไปด้วยข้าวของเก่าๆ และภาพถ่ายในกรอบไม้ ภาพหนึ่งสะดุดตาเธอ เป็นรูปของเธอกับชายคนนั้นยิ้มให้กล้องอย่างมีความสุข เธอหยิบรูปขึ้นมาดูอย่างเบา มือเธอสั่น ชายหนุ่มจึงพูดขึ้นว่า ความทรงจำไม่เคยหายไปมีนา เธอยังอยู่ในที่ที่เราผูกพันกันเสมอ มีนากลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่อีกต่อไป เธอเอ่ยเบาๆว่า ทำไมฉันจำอะไรไม่ได้เลย ชายหนุ่มเพียงยิ้มเงียบงัน และกล่าวว่า เราตายแล้ว หลังจากอุบัติเหตุครั้งนั้น ผมเสียชีวิตหลังคุณไม่นาน เพียงแต่คุณไม่เคยยอมรับมัน จนกระทั่งวันนี้ ทั้งหมดที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความฝัน แต่คือความจริงที่ถูกปิดกั้นด้วยหัวใจที่ยังไม่อยากจากลา ใต้แสงจันทร์อ่อน มีนาเดินมาถึงต้นไม้ต้นเดิม ที่นั่นเขายืนรอเธออยู่ในร่างที่เธอจำได้ทันที เขายิ้มเหมือนทุกครั้งในอดีต และเธอก็จำได้ทั้งหมด จากพันธสัญญาและการรอคอยจนถึงวันนี้ และนี่คือการพบกันครั้งสุดท้ายสำหรับการเอ่ยคำลา และในที่สุดปลายทางที่แท้จริงของเธอก็ไม่ใช่บ้านหลังเก่า แต่คือหัวใจของเขาที่ยังคงรอคอยเธอเสมอมา ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะคะ ยังมีนิยายเรื่องอื่นๆให้รับฟังอีก เชิญเข้าไปรับฟังเพิ่มเติมได้เลยค่ะ